เรียน ทำงาน ท่องเที่ยว สาม สิ่งที่คนอยากไปเรียนภาษากำลังมองหา two minutes with Im Education วันนี้เราจะมาพูดถึงการไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์ อีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่อยาก upskill ภาษา มองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้ชีวิต อี พี นี้ใครอยากไปเรียนภาษาพร้อมทำงานที่นิวซีแลนด์ต้องฟังให้จบ อยากไปเรียนภาษาทำไมต้องมาที่นิวซีแลนด์ ข้อแรกเลย ถ้าอยากได้ภาษาในระยะเวลาสั้นๆ ก็ต้องไปอยู่ในที่ที่ใช้ภาษานั้นจริงๆ ศาสตราจารย์เฟรด เจเนซียังได้ศึกษาเกี่ยวกับ Immersion Method คือการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่ต้องพูดภาษานั้นตลอด ช่วยให้ทักษะภาษาพัฒนาขึ้นไวมาก โดยเฉพาะการฟังกับพูด แล้วนิวซีแลนด์คือจุดหมายที่ตอบโจทย์สุด เพราะเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการ แถมบรรยากาศดี ธรรมชาติสวย เมืองก็น่าอยู่ เรียนแบบชิลๆแต่ได้ผลจริง อย่างใครที่อยากได้ทักษะครบ ทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน เน้นเรื่องของการสื่อสารในชีวิตประจำวัน General English เป็นคอร์สเริ่มต้นที่ดีทีเดียวเลยค่ะ นอกจากนั้นค่าเรียนยังคุ้มค่าอีกด้วย ลงเรียนภาษา หนึ่ง เดือนเริ่มต้นที่ แปดหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น สอง คือ นิวซีแลนด์อนุญาตให้นักเรียนต่างชาติทำงานพาร์ทไทม์ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีสารพัดงานให้เลือกเพียบ ได้ฝึกภาษาพ่วงทักษะใหม่ๆ แถมได้เงินค่าขนมอีกด้วย นิวซีแลนด์นี่แหละตอบโจทย์ ข้อ สาม บอกเลยว่านิวซีแลนด์คือแดนสวรรค์ของคนชอบเที่ยว จะขึ้นเขาเที่ยวทะเลเดินป่า ธรรมชาติเขามาครบ หรืออยากสลับไปเที่ยวในเมืองใหญ่ สัมผัสความทันสมัยก็ไม่ยาก แล้วเลือกเมืองไหนดี ถ้าอยากไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์ นิวซีแลนด์แบ่งออกเป็นเกาะเหนือและเกาะใต้ ซึ่งแต่ละเมืองของนิวซีแลนด์ก็มีเสน่ห์และข้อดีที่แตกต่างกันไปค่ะ สำหรับคนที่อยากได้บรรยากาศแบบ City Life คึกคักมีสีสัน และที่เที่ยวปังๆ ทั้ง feel เมืองและธรรมชาติ ออกแลนด์เมืองใหญ่ เวลลิงตันเมืองหลวง หรือจะเมืองติดทะเลอย่างเทารังกาส่วนของเกาะใต้ก็จะเหมาะกับน้องๆที่อินกับความเป็นธรรมชาติและความสงบ แต่ยังเข้าถึงความเป็นตัวเมืองและการศึกษา ไม่ว่าจะไครสต์เชิร์ชเมืองใหญ่ที่สุดของเกาะใต้ เมืองตากอากาศควีนส์ทาวน์หรือดานีดินเมืองแห่งการศึกษา บอกเลยมีตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ อยากรู้ว่าเมืองไหนเหมาะกับเรา ต้องเตรียมตัวยังไง ทักหา Im Education ได้เลย พี่ๆ พร้อมแนะนำ choice ที่เหมาะสมที่สุดให้กับน้องๆ แบบไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Stay tuned!